การสร้างและพัฒนาหลักสูตรสำหรับผู้บริหาร ก่อนอื่นต้องไปเรียนรู้หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานปี 51 เราก็มาดูว่าผู้ที่กำหนดหลักสูตรแกนกลางคือใครก็คือคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือกพฐคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเป็นผู้กำหนดหลักสูตรวัตถุประสงค์ของหลักสูตรแกนกลาง 51 ความเป็นไทยเป็นพลเมืองดีของชาติการดำรงชีวิตการประกอบอาชีพการศึกษาต่อ ไทยดีชีชีพต่อไทยดีชีชีพต่ออันนี้คือทริคจำไทยดีชีชีพต่อวัตถุประสงค์51ท่องให้มันสัมพันธ์กันไทยดีชีชีพต่อไทยดีชีชีพต่อวัตถุประสงค์ของหลักสูตรแกนกลางก็คือความเป็นไทยเป็นพลเมืองดีของชาติการดำรงชีวิตการประกอบอาชีพและการศึกษาต่อไทยดีชีชีพต่อสำหรับผู้ที่กำหนดหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานก็คือกพฐส่วนสถานศึกษาทำอะไร มีหน้าที่จะทำสาระหลักสูตรก็จะถามว่าใครมีหน้าที่จะทำสาระหลักสูตรหรือว่าจะขึ้นมาว่ามีหน้าที่จะทำสาระหลักสูตรคือข้อใดก็ตอบเจ้าของนั่นละสถานศึกษาแล้วก็ต้องตามวัตถุประสงค์จัดยังไงทำสาระยังไง ทำสาระหลักสูตรสถานศึกษามีหน้าที่จะทำสาระหลักสูตรต้องเป็นไปตามอีหยังบ่แม่นเฮ็ดสเปะสปะไปทั่วทีปและทั่วแดนเด้การจะทำสาระหลักสูตรต้องทำตามวัตถุประสงค์ในส่วนสภาพปัญหาของชุมชนและสังคมและคุณลักษณะ เพื่อเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัวชุมชนสังคมประเทศชาติขั้นตอนการจัดทำหลักสูตร8ขั้นตอนนี้เขาจัดทำหลักสูตรเนี่ยในสถานศึกษาของเราเนี่ย จัดทำหลักสูตรมี8ขั้นตอนท่องแบบเอาเป็นเอาตายท่องคักๆเด้อนี่เด้อแต่ท่องไปท่องมามันก็ได้คือเก่านั่นแหละทำความเข้าใจเอานะคะขั้นตอนการจัดทำหลักสูตร8ขั้นตอนก็คือแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารหลักสูตรและงานวิชาการของสถานศึกษา และคณะทำงานพอเข้าไปถึงปุ๊บจะไปพาไปทำหลักสูตรไม่ได้ต้องแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารหลักสูตรและงานวิชาการของสถานศึกษาและคณะทำงานผอ.เป็นคนเขียนว่าจะเอาไผเอาไผแล้วก็ส่งหนังสือไปยังเขตผอ.เขตเป็นคนแต่งตั้งคณะกรรมการชุดนี้เมื่อแต่งตั้งเสร็จแล้วได้คณะทำงานมาแล้วไม่ใช่ว่าไปทำเลยได้ทำอยู่ขั้นตอนที่3การทำหลักสูตรอยู่ขั้นตอนที่3ก็ไปศึกษาวิเคราะห์หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน51แล้วก็มาดูว่ามันเกี่ยวกับของเรายังไงบ้างเกี่ยวกับวัตถุประสงค์สภาพปัญหาในชุมชนและสังคมบริบทของเราอย่างไรบ้างก็ไปศึกษามาพอขั้นตอนที่3ก็คือทำพอทำเสร็จแล้วขั้นตอนที่4ตรวจสอบองค์ประกอบของหลักสูตร ขั้นตอนที่5เอาเสนอให้คณะกรรมการสถานศึกษาพิจารณาเห็นชอบถ้าเขาลงนามเห็นชอบแล้วก็ประกาศใช้เป็นขั้นตอนที่6ขั้นตอนที่7ก็คือใช้ขั้นตอนที่8วิจัยและติดตามผลมันก็ง่ายๆทวนอีกครั้งหนึ่งขั้นตอนการทำหลักสูตรจัดทำหลักสูตรของสถานศึกษามี8ขั้นตอนก็เล่าเป็นเรื่องเป็นราวเนาะแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารหลักสูตรและงานวิชาการของสถานศึกษาและคณะทำงานแต่งตั้งโดยผู้อำนวยการสถานผู้อำนวยการเขตไม่ใช่ผอ.
ต่อไปข้อที่ 2 ก็ศึกษาพอแต่งตั้งมาแล้วก็ศึกษาสภาพแวดล้อมวิเคราะห์หลักสูตรเบื้องหลักสูตรแกนกลางแล้วก็ดูสภาพแวดล้อมของชุมชนของเราด้วย ขั้นตอนที่ 3ทำพอทำแล้วก็ตรวจสอบตรวจสอบเสร็จแล้วก็เอาไปเสนอคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน พอเสนอแล้วก็ประกาศใช้ขั้นตอนที่ 6 พอขั้นตอนที่ 7 ก็ใช้ ขั้นตอนที่ 8 ก็วิจัยติดตามผลท่องอีกครั้งหนึ่งไม่ได้ท่องหรอกมันก็ง่ายๆ ขั้นตอนการจัดทำหลักสูตร8ขั้นตอน แต่งตั้งคณะกรรมการทำงาน แล้วก็วิเคราะห์หลักสูตร วิเคราะห์สภาพชุมชนแวดล้อม แล้วก็ขั้นตอนที่ 3ทำพอทำเสร็จก็ตรวจสอบพอตรวจสอบแล้วก็เอาไปให้คณะกรรมการสถานศึกษาเนี่ยนำเสนอคณะกรรมการให้พิจารณาว่าผ่านหรือบ่ผ่านแล้วก็ประกาศใช้กันเพิ่นว่าผ่านได้นี่แล้วก็พอประกาศใช้แล้วขั้นตอนที่7ก็คือใช้ขั้นตอนที่8ก็คือวิจัยและติดตามผล ขั้นตอนการจัดทำหลักสูตรแต่งตั้งคณะกรรมการศึกษาวิเคราะห์หลักสูตร และสภาพต่างๆ ขั้นตอนที่ 3ทำเด้อจะทำหลักสูตรอยู่ขั้นตอนที่ 3 ขั้นตอนจัดทำพอทำเสร็จแล้วก็ตรวจขั้นตอนที่ 4 ขั้นตอนที่ 5 ก็เสนอคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผ่านแล้วก็ประกาศใช้ขั้นตอนที่ 6 ขั้นตอนที่ 7 ก็ใช้ขั้นตอนที่ 8 ก็วิจัยติดตามประเมินผลภาพขั้นตอนแล้วเราก็มาดูว่าทำไมต้องมีถึง 8 ขั้นตอนมันเป็นจังไดมันเป็นจังไดหลักสูตรเนี่ยก็มาดูโครงสร้างหลักสูตร ในส่วนที่ 1 ก็จะเป็นส่วนนำส่วนที่ 2 โครงสร้างหลักสูตรว่าชั้นนี้เรียนเท่านี้เพิ่มเติมเท่านี้วิชาเวลาเรียนเท่านี้เขาเรียกว่า โครงสร้างหลักสูตร 3 คำอธิบายรายวิชา องค์ประกอบของหลักสูตรทวนอีกครั้งหนึ่งก็จะมีในส่วนของส่วนนำ
ในการจัดทำหลักสูตรทวนอีกครั้งหนึ่งเนาะก็จะ
แล้วก็มีโครงสร้างหลักสูตรคำอธิบายรายวิชาเกณฑ์การวัดประเมินผลแล้วก็เกณฑ์การจบ
มีการแต่งตั้งคณะกรรมการขั้นที่ 1 ขั้นที่ 2 ศึกษา
อันนี้คือองค์ประกอบของหลักสูตรทีนี้องค์ประกอบของหลักสูตรสามารถแยกย่อยอีกถ้าเขาถามว่าส่วนนำประกอบไปด้วยอีหยังแน่ส่วนนำก็จะประกอบไปด้วย
หลักสูตรแล้วก็สภาพแวดล้อมขั้นที่ 3 ทำ พอทำเสร็จแล้วขั้นที่ 4 ก็ตรวจสอบตรวจสอบเสร็จแล้วก็เอาไปเสนอเสนอแล้วก็ประกาศใช้ประกาศใช้แล้วก็
คำนำ วิสัยทัศน์สมรรถนะผู้เรียนคุณลักษณะที่พึงประสงค์ส่วนนำก็จะเป็นสมรรถนะผู้เรียนและคุณลักษณะที่พึงประสงค์คำนำวิสัยทัศน์
ตรวจวัดและประเมินผลแล้วก็ติดตามวิจัย
สมรรถนะ แล้วก็คุณลักษณะที่พึงประสงค์ดูองค์ประกอบหลักสูตรอีกอันนึงอีกครั้งหนึ่งส่วนนำมี1ส่วนนำ2โครงสร้าง3คำอธิบายรายวิชา4เกณฑ์การวัดและประเมินผล5เกณฑ์การจบ ทีนี้เผื่อเขาถามย่อยๆลงไปอีกว่า ส่วนนำมีอะไรบ้าง ก็จะมีความนำวิสัยทัศน์ สมรรถนะผู้เรียน และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ส่วนนำก็จะมีความนำเนาะวิสัยทัศน์ ก็คือวิสัยทัศน์ vision สมรรถนะผู้เรียน competency แล้วก็คุณลักษณะที่พึงประสงค์ ส่วนนำของหลักสูตรก็จะมีความนำวิสัยทัศน์สมรรถนะผู้เรียนคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตอนการจัดทำหลักสูตร แต่งตั้งคณะกรรมการ วิเคราะห์หลักสูตรและบริบทของโรงเรียน 3 จัดทำหลักสูตร 4 ตรวจสอบองค์ประกอบหลักสูตร 5 นำเสนอคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานพิจารณา 6 ประกาศใช้ 7 ใช้ 8 วิจัย มาสิหาบ่เห็นเด้นำเสนอแล้วเพิ่นเฮ็ดจังได๋นำเสนอแล้วบ่แม่นใส่เลยเด้ประกาศนะคะ ผู้ลงนามในประกาศการใช้หลักสูตรสถานศึกษาเนี่ยผอ.บวกประธาน2คนก็ได้แต่ผอ.ผู้เดียวก็ได้ประกาศใช้นี่เป็นลงนามโดยผอ.คนเดียวก็ได้ หรือทั้งผอ.และประธานคณะกรรมการสถานศึกษาก็ได้ มีหรือถามว่าผู้ลงนามในหลักสูตรสถานศึกษาผู้ใดแน่ผอ.
ผอ. หรือ ผอ. บวกประธาน แล้วก็ ผอ. เดี่ยวๆ ถูกทั้งสองอันเด้ เมื่อจัดทำหลักสูตรแล้ว เอ๊ะ มันเป็นจั่งใดหน้าตาหลักสูตร ก็มาดูองค์ประกอบของหลักสูตร ก็จะประกอบไปด้วยส่วนนำ แล้วก็โครงสร้างหลักสูตร คำอธิบายรายวิชา เกณฑ์การวัดประเมินผล เกณฑ์การจบ องค์ประกอบของหลักสูตรก็จะมีส่วนนำ โครงสร้าง คำอธิบายรายวิชา เกณฑ์การวัดประเมินผล เกณฑ์การจบ มาดูส่วนนำเผื่อมันแยกย่อยเนาะ ส่วนนำประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ก็จะมีคำนำหรือว่าความนำ วิสัยทัศน์ แล้วก็สมรรถนะผู้เรียน คุณลักษณะที่พึงประสงค์ ก็สิเว้าในความนำนี่แหละ เพราะว่ามันบ่ได้เป็นวิชา มันบูรณาการ ก็จะมีสมรรถนะผู้เรียนและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ อยู่ในส่วนของความนำ วิสัยทัศน์ ความนำมีวิสัยทัศน์ สมรรถนะผู้เรียน แล้วก็คุณลักษณะที่พึงประสงค์ กล่าวมาทั้งหมดทั้งมวลก็คือ ให้จำให้ได้ว่าการจัดทำหลักสูตร 8 ขั้นตอนอย่างไรบ้าง แล้วก็หลักสูตรมีองค์ประกอบอะไร นึกให้ออก ถ้านึกภาพออกก็จะโอเค ขอให้สอบได้ทุกคนที่เข้ามาฟัง